เต็มแนบ
ตัดใจหัวเดียวตอนหน้าเจ๊กูเลย
<laughs> ช่องตันได้แล้วไหม โอ้ย่างเบนนะนะ
ไม่ได้ก็เกือบ ผมมันดวงมา
ครับ ลงมาไล่เล็กกัน
แต่โตตันนะน่าจะโตตันเลือ
ครับ นี่ครับ กัด ไทยบ้างครับ จนจ่ายก็นะ ไม่เที่ยวหน้าเข่งมั้ง เล็ดมั้งไหม ไม่เลยนะ
โอ้ย เก็บเราวะหนอง ก็ยัยนู่นกันมันลำบากมันมีอะไรก็ยัยก็ใจเตะ
ครับ
เตะเละก็ จับก็ไปขึ้นรถ
สิบโลได้ไปวันนี้นะ
รอ อันนั้นปีปุงว่าเล็กขึ้นนี่แกเป็นเงี้ย
อืม
แต่ก่อนแกดับก็เมื่อเรา แกขับรถ
แกจ่ายแกดับก้อนเลย ยังไม่อยากกี่ไร่ พอดีปิดพอดี ย่างเบนเลยแต่ว่านะ
ไม่ใช่ล่มมา เดี๋ยวอีกล้อหรือนี้ เอาพ่นไม้ไปเจ๊ปูกันนะ
พ่นไม้เลย
ในรถ กับถ้วยด้วยยังไงวะ อยู่หลังเบาะ
พ่นไม้ไหมครับ
พ่นไม้ถ้วย มีถ้วยอยู่หลังเบาะด้วยกัน
ให้เราเปิดปืนวะ นี่ครับ ปักธิดา แกงโม้ปะ เสบียงเสบียงครับผม เต็มที่ <laughs> โอ้ควัน หนาๆครับ ขายปั๊มเยอะครับผมคันนี้ครับ นะครับ แต่ที่สองตันก็กว่าอยู่ครับผม จอดซับ อุ้ย ควันกรุบ ครับ เสียอะไรนะครับ น่าบอปิดบ่อดิ ตัวท็อปมาครับผมสดมาก โอ้ควันกรุบมา